ได้ไหมหรอ หนูไม่โตได้ไหม หนูไม่โตได้ไหมอ่ะ หนูไม่โตได้ไหม ไม่โตได้ไหม ไม่โตได้ไหมอุ้ย ตื่นเหรอหนูไม่โตได้ไหม ไม่โตได้ไหมหรอ อยู่กับป๊าป๊าแบบเนี้ยตัวเท่านี้ได้ไหมหรอตัวเท่านี้ได้ไหมตัวเท่านี้ได้ไหมอ่ะ ตัวเท่านี้ได้ไหม ตัวเท่านี้ได้ไหม ไม่ต้องโตได้ไหม ไม่ต้องโตได้ไหมจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อยเดี๋ยวจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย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 จุ๊บถูตุนตาตูตาตูตา ตูน้องน้อง ไม่ให้พูดเหรอ หนูไม่โตได้ไหม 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 ไม่โตได้ไหม ไม่โตได้ไหม ตอนหายใจ ไม่นายป้าเหรอ ไม่นายเหรอลูก ไม่นายป้าเหรอ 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 อ่ะ ตัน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  ไม่โตได้ไหม เออเบิ่งพุงตีละ ไม่นอนไม่นายหนอมาตาติงตามาตาติงตามาตาติงตาเอ้ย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  นอนลงนอนลง โอเคอย่างนี้ นอนลง โอ้โหตัวโตจังเลยอ่ะ แมวมาว่ะโอ้ยอยากนอนโอ้ยอยากนอนจังเลยอยากนอนจังเลยโอ้ตกนะตกนะ อยากนอนเลยอ๋อ มันจะตกลูกมันจะตกครับ มันตกนะ ทำขึ้นเมนทำขึ้นเมนแต่ว่า ไม่อยากให้ตูเลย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  ไม่อยากให้ตูเลยนะ ทำให้น้อง ทำให้นะ ทำให้นะ ทำให้มันเอียง ไม่ได้ลำเอียงเลยจริง ไม่เอียงนะ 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 ถอนหายใจละ รำคาญป้าเหรอ มันไม่ได้รำคาญใช่ไหม ไม่รำคาญใช่ไหม ไม่รำคาญใช่ไหมมันไม่รำคาญใช่ไหม ไม่ได้รำ มาทางไหนเมื่อกี้ ทางนี้เหรอ มาทางนี้เหรอ อุ๊ย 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 คนอื่นเขา อุ๊ย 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 ผู้ใดว่าหยังวะ ผู้ใดว่าหยังวะ อุ๊ย อุ๊ย ไต่ออกมาทีละตัว อุ๊ย อุ๊ย ใครมายัง อุ๊ย ใครมายัง อุ๊ย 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 จ๊ะเอ๋ อีหล่างามบ่ อุ๊ย เดี๋ยวนี้ป้าเอามาคืนละ ผู้ใดไปจะรู้ว่าแม่ผู้ใดไปวะ แม่ผู้ใดไป เออ นอน นั่นนั่น นั่น ตาเอ๋ นอนนะ นอนนะ ฝันดีนะ ฝันดีนะ มันปิดไฟแล้วเนี่ย นอนแล้วนะ บ๊ายบาย ฝันดี จุ๊บ เห็นไหม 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 เห็นไหม